สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วินเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีกับนาย Official นะครับเพื่อนนะ
ครับผม
ซึ่งวันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับจะกลับไปนั่งห้างโป่งสมิงที่ผมเคยนั่งกับพี่หนึ่งไปนะครับ แต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเจอกับอะไรนะ แต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเจอกับสัตว์ป่านะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ได้ยินเสียงคร่าวๆเหมือนเป็นเสียงพวกสัตว์ป่าเสียงสัตว์ดุร้ายนะครับเพื่อนๆนะไม่แน่ใจเป็นเสียงของสัตว์อะไรนะครับเพื่อนๆนะซึ่งการกลับไปในครั้งเนี้ย เป็นแบบผมไม่ได้กลับมาในห้างนี้นะนานพอสมควรนะครับเพื่อนๆนะแล้วจุดที่ผมทำห้างเนี่ยคร่าวๆเนี่ยเป็นต้นมะม่วงนะครับเพื่อนๆนะและต้นมะม่วงตอนนี้เนี่ยกำลังออกผลนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้นะผลมันเนี่ยสุกหรือยังถ้าสุกเนี่ยอาจจะมีหมูป่านะครับลงมากิน
มีสัตว์ป่า
นะใช่ครับมีพวกหมูป่านะครับกระลุงกระรอกชะบุงชะบานะครับเพื่อนๆนะมากินได้นะครับเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เราจะเจอกับสัตว์อะไรนะครับเพื่อนๆนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ
กระลงกระรอก
ก็โอเคครับเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับเพราะว่าตอนนี้เราเดินทางมาพอสมควรแล้วก็นั่งพักกันในหินก้อนใหญ่นี้นานแล้วนะครับโอเคครับเดินทางกันต่อครับไป ก็สภาพป่าที่เดินนะครับเป็นป่ารกทึบนะครับ ซึ่ง อันตรายต่อสัตว์มีพิษมากๆนะครับต้องควรระวังนิดนึงนะครับใครที่เดินป่านะครับหรือว่าไม่รู้เทคนิคในการเดินป่ามากนะครับ ก็ใครที่อยากจะเที่ยวป่าหรือว่า อยากตั้งแคมป์ริมทางเนี่ยติดต่อผมมาได้นะครับพาเดินระยะไม่ไกลนะครับใกล้ๆบ้านก็ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ผมเดินมากับพี่ซ่าเนี่ย ราวๆเนี่ยสองชั่วโมงได้แล้วนะครับแล้วก็มานั่งพักไอ้ตรงก้อนหินก้อนนั้นนะครับเพราะว่าจุดที่ผมตั้งแคมป์เนี่ยห่างจากที่จุดผมนั่งไม่ไกลนะไม่อยากให้คลิปเนี่ยมันยาวเกินไปนะครับก็เลยแบบเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วค่อยมาเปิดคลิปนะเพราะว่าจุดที่ผมตั้งแคมป์เนี่ยจะไม่ห่างจากกอไผ่นี้ล้มนะครับก็ระยะค่อนข้างจะใกล้ลงแล้วนะครับ ไป และก่อนจะเข้าไปนะครับเพื่อนๆผมขอฝากผู้ใหญ่ใจดีนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ แอท วี อาร์ วัน นะครับเพื่อนนะ แอท วี อาร์ วัน เพื่อนนะจิ้มลิงก์ทำการสมัครให้ผมหน่อยนะครับแล้วบอกว่ามาจากเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับผู้ใหญ่ใจดีจะได้สนับสนุนผมไปนานๆผมจะได้มีทีมงานเฮ้ยผมจะได้มีเงินนะครับเพื่อในการไปสถานที่ต่างๆและซื้อข้าวของเครื่องใช้นะครับในการเดินทางนะครับเพื่อนนะแล้วบางทีเนี่ยมันต้องเสียนะครับเงินในการจ้างทีมงานนะครับผมอาจจะมีเงินส่วนนี้ในการจ้างทีมงานนะครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆสนับสนุนเขาก็เหมือนสนับสนุนพวกผมอย่างหนึ่งแล้วนะเพื่อนนะแล้วใต้ลิงก์เนี่ยผมจะบอกเลยว่าเป็นหวยออนไลน์นะครับให้แพงมากๆบาทละเก้าร้อยนะครับไม่ว่าท่านจะถูกเป็นแสนเป็นล้านเขาก็จ่ายให้ท่านไม่มีโกงแม้แต่บาทเดียวนะครับจิ้มลิงก์ทำการสมัครให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ โอ้ย ยุงป่าเนี่ยก็เยอะมากๆนะครับใครที่เดินป่าเนี่ยควรพกยากันยุงนะครับดูแขนผม เดินยังไม่ทันไรเลยนะ เลือดเต็มไปแล้วนะครับ ต้องควรระวังนิดนึงนะครับใครที่เดินป่านะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ โอเคครับตอนนี้เนี่ย พี่ ถึงแล้ว ผมบอกแล้วนะครับมันห่างจากจุดเดินไม่ไกลเดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว ตรงนี้ก็เคยเป็นจุดที่ผมตั้งแคมป์นะครับ ยังมีรอยร่องรอย นี่นะครับโอ้นี่ใช่ด้วยนะมีสัตว์ป่ามากินเจอรอยฟันไหม นี่นะครับ ต้นมะม่วงนะ เดี๋ยวหาดูรอยสัตว์แทะมะม่วงก่อนนี่ไง เจอไหมครับผมว่าแล้วกะ ไว้ไม่ผิดเลยนะ เป็นจริงด้วยนะครับ อุ้ยคืนนี้มีลุ้นสัตว์ใหญ่นะเดี๋ยวหาดูรอยเก้งก่อน อุ้ยนี่ใหม่ๆเลย เพื่อนเพื่อนเพิ่งตะกี้เอง นะครับโอ้โห นี่ไงรอยตีน นี่ เจอไหม เนี่ย เจอไหมครับ เหมือนจะเป็นรอยเท้าสัตว์ใหญ่เลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์อะไร โอเคครับเดี๋ยวไงผมกับพี่ซ่านะขออนุญาตประกอบอาหารก่อนเด้อเพื่อนเพื่อนเด้อ เดินมา เหนื่อยพอสมควร นะถังน้ำก็อยู่ในกระเป๋าถังใหญ่เป็นเริ่มเลยนะครับก็โอเคยังไงพวกผมสองคนนะขออนุญาตประกอบอาหารกันก่อน นะครับ ยุงเยอะนะพี่นะ
เยอะเยอะ
อุ้ยมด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 หรือว่าอะไรวะ โอ้โหมดแดง พี่ผมขอไปใช้หน่อย ใช้กิ่งไม้ จะได้ไล่ยุง ก่อไฟในป่าเนี่ยไล่ยุงได้นะครับพี่ มา ว้า ไฟแช็กพี่นี่แน่นอนจริงๆ ยุงเยอะมากพี่เพื่อน ตอนนี้เนี่ยล้อผมเนี่ยจะเป็นไข้มาลาเรียอยู่แล้วจะเป็นไข้ป่าอยู่แล้ว อันตรายมากๆนะพวกไข้พวกนี้ ไข้เลือดออก นะครับกำลังดังๆอยู่ด้วยแต่ก่อน ตอนนี้ไม่ดังแล้ว เพราะว่ามียารักษาแล้วนะ เดี๋ยวนี้หมอไทยเราเก่ง ต้องรีบประกอบอาหารก่อนก่อนฟ้าจะมืดตอนนี้กี่โมงครับพี่
เกือบห้าโมงแล้ว
สิบห้าโมง
เกือบห้าโมง ใกล้จะห้าโมงแล้ว
ไม่ใช่ใกล้ๆเหมือนกันนะพูดถึง
โอ้ โอ้โหมด ทั้งมดทั้งยุงนะพี่นะ
เดี๋ยวพี่เอาหม้อข้าวออกมาเลยพี่ ซาวข้าวรอเลย หม้อข้าวแล้วก็มันจะมีจะแบกของหนักนะเพื่อนๆนะพอไว้นานก็มันก็จะเน่าด้วยนะพวกเนื้อนะครับก็เลยเอาของง่ายๆพี่สาวข้าวลอยเลยนะ ได้เลย แน่ได้อยู่แล้วระดับพิซซ่าสักอย่าง เดี๋ยวกระรอกก็มาพี่เพื่อนอีกสักพักแหละเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นละ นี่พอดีเลยเจอไม้ ครั้งที่แล้วยังสดอยู่ เยอะไปพี่ เทเข้ามานี่หน่อย โอเค เดี๋ยวต้มไข่ก่อน เดี๋ยวข้าวพี่มัดมัดใส่กระเป๋าผมไว้เลยพี่เดี๋ยวลืมเอากลับ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราได้ทำทุกอย่างเสร็จละเดี๋ยวรอกับข้าวอาหารสุกทุกอย่างเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอ กับข้าวกับปลาสุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูห้างนะครับเช็คห้าง นะ นู่น เช็คห้างว่ามันยังใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านบนครับ ต้องระวังตั้งแต่บันไดเลยนะ อึ๊บ อึ๊บ พี่ซายิงตัว ใหญ่ๆนะครับ เลยต้องขึ้นมาเช็คให้แกก่อน พอห้างเนี่ยจะขึ้นยากมาก ขึ้นยาก กว่าห้างอันใดเลย ปึ๊บเดี๋ยวผมเอาวางไว้บนนี้ก่อน ต้องขึ้นแบบ ต้องเป็นคนแบบปีนต้นไม้เก่งจริงๆ เพราะว่าห้างนี้ขึ้นยากกว่าห้างอันอื่นเลย เออ โอเคครับพี่เพื่อน เหมือนห้างยังใช้ได้ปกตินะ แต่ว่าจะมีร่องรอยของนายพราน มานั่งยิงสัตว์ซึ่งจะเอาใบไม้เนี่ย ปิดตาม รูเนี่ยเพื่อไม่ให้สัตว์ป่า เจอนะครับ ก็ห้างยังใช้ได้ปกตินะครับ ห้างยังใช้ได้ปกติ ถือว่าวิวเนี่ยทิวทัศน์เนี่ย คือสวยงามมากๆนะในยามเย็น นะ โอเคครับตอนนี้ห้างใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมจะลงไปดูข้าว นะแล้วรอกินข้าวแล้วก็ค่อยขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งพอตอนนี้ผมขึ้นมาเช็คด้านบนเฉยๆว่ายังใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตลงไปดูข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันครับ ไข่สุกแล้วนะครับ แล้วก็มาม่าเหลือต้มน้ำร้อนนะครับแล้วก็ข้าวเนี่ยเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันในข้าวสุกนะครับเดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยกับข้าว เราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งไข่ต้มทำไมผมถึงต้มเยอะนะครับผมตอบไว้เลยนะครับตรงนี้นะครับว่าจะเก็บไว้กินในยามดึกนะครับเพราะว่าในยามดึกเนี่ยเรากับพิซซ่าเนี่ยอาจจะหิวได้นะครับแล้วจะได้ไม่ต้องแบบหุยพี่ลงไปหุงไข่กินอย่างนี้ต้มทีเดียวนะครับแล้วก็เอาขึ้นไปกินกันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมสองคนเนี่ยขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ มาม่าต้มง่ายสุดแล้วนะครับไม่หนักด้วย สัมภาระเบาด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมกับพิซซ่าเนี่ยเดี๋ยวจะรับประทานอาหารกันแล้วครับ
โอ
อร่อยแน่นอนพี่ในป่า
โอเคนะพี่นะ ตอนนี้เราก็
มีทั้งไข่ต้มมีทั้งมาม่า
ทำการ หุงข้าวจนสุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้มมาม่านะครับ แล้วก็มีไข่ต้ม
ครับ ครับ
ไข่ต้มนี้เรา ก็ต้มเผื่อไว้กินตอนดึกเผื่อเวลาหิวอยู่บนห้าง
ใช่ครับ
มันไม่สามารถลงมาได้พี่กลางค่ำกลางคืนตอนดึก
ครับ เดี๋ยวก่อนเราจะขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะดับไฟตรงนี้ให้หมดนะครับเพราะว่าพอเราขึ้นไปบนห้างเนี่ยสมมติถ้าไฟเนี่ยมันกาดมันอาจติดในกลางคืนแล้วมันจะไหม้บริเวณรอบๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถลงมาดับได้เพราะว่ามันอันตรายถึงเราด้วยนะครับ
อือฮึ
ก็โอเคครับยังไงเนี่ยถ้าผู้ผมรับประทานอาหารเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดับไฟตรงนี้กันนะครับเพราะว่าถ้ามีควันไฟด้วยนะสัตว์ป่าก็ไม่มานะครับมันได้กลิ่นสัตว์เอ้ยมันได้กลิ่นควันนะครับโอเคครับยังไงผู้ผมสองคนเนี่ยขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนครับ
ครับผม
โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะตักให้โอ้โหวันนี้ก็มีแต่มดส้ม ร้อน ร้อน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 
ก็เป็นธรรมเนียมนะครับ เข้าป่าก็เราก็ต้อง
ตะเกียบไม้ไผ่
ตักเพื่อให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนนะครับ เป็นธรรมดา
ซ้อนอีกสักใบ โอเค
นี่นะพี่นะตะเกียบจากธรรมชาติแท้ๆ
มารับประทานอาหารกันพี่ อร่อยไหมพี่
ข้าว ร้อนร้อน ไข่ปะ
เอาก้อนเลยพี่
อืม
ยุงค่อนข้างเยอะนะ
ยุงป่านะพี่นะ
โอเคครับตอนนี้เนี่ยพวกผมสองคนนะครับได้รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เราก็ขึ้นมาจัดแจ้งขึ้นมาอยู่บนห้าง กันแล้วนะครับท่านรู้เป็นกระรอกไหมวะ
จริงไหม
เหมือนกระรอกจะมากิน
กรอบ
เหมือนกระรอกจะขึ้นมากินมะม่วงนะครับ ก็โอเคครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกผมนะครับจะขอนั่ง ดูสัตว์ในยามเย็นนะครับถ้ามีพวกกระรอกหรือว่านกหรือว่าพวกอะไรมันเนี่ยเดี๋ยวจะคอยถ่ายให้ดูให้ชมนะครับ
อือฮึ
ส่วนข้าวของนะครับเราก็จะไว้ฝั่งนู่นกันนะครับ
นี่ครับ
ก็โอเคครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกผมสองคนนะขออนุญาตนั่งดูสัตว์สักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับหรือว่าถ้ามีสัตว์มาเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้
ทำการดับ ฟืนไฟนะครับ
รับชมเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับ เพื่อนครับ มีใครเจอบ้าง เดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะเหมือนมันจะวิ่ง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอไหมเจอไหม มีทั้งกระรอกมีทั้งนกนั่นนั่นนั่น เจอกันไหมเพื่อน นั่นไง ไปดูแล้ว โอเคครับเดี๋ยวจะคอยถ่ายให้ดูเรื่อยๆ ก็พี่เพื่อนๆครับตอนนี้นะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับซึ่งยังมืดไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็บรรยากาศยามมืดนะก็วังเวงแล้วนะครับเพื่อนๆนะ
อือฮึ
โหรู้สึกเปรี้ยวนะครับไม่มีเสียงสัตว์เลยนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้รับชมเรื่อยๆครับเพื่อน
โอเคครับ
ๆก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งตอนนี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนสัตว์ใหญ่นะไม่แน่ใจเป็นตัวอะไรนะครับเดินอยู่ด้านล่างนะตบตับตบตับนะครับเพื่อนๆนะเหมือนจะเป็นพวก
ใช่
มากินผลมากินเม็ดมะม่วงเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆนะ
อือฮึ
ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกผมนะครับจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้ดูเรื่อยๆนะครับถ้ามีสัตว์ดุร้ายหรือว่าอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวคอยอัปเดตให้รับชมครับยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในยามดึกวันนี้โอเคครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็นหมีขอนะเพื่อนๆนะเมื่อกี้มันวิ่งไปตรงนู้นละเจอแวบๆแต่แต่กดถ่ายไม่ทันนะตอนนี้กว่ามันจะเข้ามาเนี่ยหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มกว่าๆเมื่อกี้หมีขอมันวิ่งอยู่ด้านนู้นนะครับแต่ว่ามันไม่เข้ามานะ
มันมากิน
ไม่รู้ว่ามันมันได้กลิ่นเราหรือเปล่า
มะม่วงป่าแล้ว
เออเหมือนมันจะมากินมะม่วงป่านะครับ
อือฮึ
ก็โอเคครับเดี๋ยวไงนะพวกผมจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้รับชมเรื่อยๆนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งลงไปฝั่งนู้นนะครับ นู่น วิ่งลงไปแถบๆนู้นนะครับเมื่อกี้ส่องไปมองไฟแป๊บนึงแล้วก็หายไปเลย นะครับไม่รู้ว่าคืนนี้น่าจะเจอกับอะไรบ้างนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อย
ครับผม
กันหน่อยพี่เพื่อนๆเดี๋ยวไงไว้เจอกันในยามค่ำคืนนี้ครับ เงียบๆก่อน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรวะ
ไม่รู้
เหมือนเสียงสัตว์ใหญ่
เฮ้ย โอ้ย มีควายเหรอดิ เฮ้ย เฮ้ย มีดอยู่ไหนวะ
อะไรวะ
อ๋อ
ไอตัวอะไร
โอ้ตัวใหญ่ว่ะพี่ โอ้เดินสั่นทั้งเฮ้ย สั่นทั้งกอเลยว่ะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย มีดอยู่ไหนวะ เฮ้ย มีดอยู่ไหนวะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ตัวดำเมี่ยมเลย
ที่ไหน
มีดมีดมีด
ไหนวะ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
หมีอะดิ
มากิน
เหมือนมันจะมากินมะม่วง เฮ้ย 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 มีแค่มีดนี่ป้องกันตัวได้หรือเปล่าพี่เอ้ย เฮ้ยลมกระโชกขึ้นมาเลย เอาแล้ว
เสียงเดินอยู่โน่นเสียงย่ำป่า
เฮ้ย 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 กี่ตัววะน่ะ ฮะ
ไม่รู้
กี่ตัววะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหมีนี่หว่าพี่
ใช่ไหม
เออ
หนีเหรอ ไปไหน
เหมือนมันตกใจเราเปิดไฟเมื่อกี้
เออ นี่เป็นที่หากินของมันนี่หว่า
เหมือนมันจะมาทุกวันไม่น่าผมเจอรอยตีนข้างล่างใหญ่เบิ่มเลย
อือ
ที่หากินประจำเปล่าวะ ฮะ
เงียบนะเว้ย
โอ้โห แล้วหมาเราก็ไปเห่าอยู่ฝั่งนู้นอีก ฮะพี่ หมาเราไปเห่าอะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ย
อืม
มันร้องอยู่นู่น
เฮ้ย
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ย
ได้ยินเสียงไหม
เสียงมันย่ำป่าอยู่นู่น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้น เฮ้ยเฮ้ย
เสียงกลับมาว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นู่นนู่นนู่น
เฮ้ย พี่เจอไหม ตัวเมื่อกี้ไม่ต่ำกว่าร้อยโลอ่ะ เฮ้ย น่ะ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 
ไหนไหนไหนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวใหญ่เลย
ก็ผมบอกอยู่ไม่ต่ำกว่าร้อยโล เฮ้ย
เงียบไปแล้ว
เงียบไปแล้ว
มันตกใจไฟเราหรือเปล่าวะ
ไม่แน่ผมกลัวคืนนี้มันจะขึ้นมาเล่นเราอะดิพี่ เราต้องผัดกันนอนคืนนี้
เฮ้ย นู่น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 ป่านู้นป่านู้น
มันน่าจะมากินมะม่วงสุกมันน่าจะหิวจัดอาละวาดใหญ่เลย ไอ้ พี่เล่าไฟแช็กมาปะ น่าจะเอาคบเพลิงขึ้นมาหน่อยมาจุดไล่มัน
ไม่ได้มาไม่ได้มา
ไป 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 ปวดฟัน ไป เหมือนมันจะไปแล้ว เมื่อกี้พี่เจออะไรมองไฟตรงนั้นไหม
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ย เหมือนมันจะไปแล้วว่ะ พี่ เหมือนมันจะเดินลงไปแล้วเมื่อกี้
น่าจะไปแล้วมั้ง
เออ แต่ว่าคืนนี้เราก็นอนไม่ได้เหมือนกัน เอางี้เดี๋ยวพี่นอนก่อนโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวพี่นอนก่อนเดี๋ยวผมจะนั่งเฝ้า เอาผ้าห่ม พี่เพื่อนเอางี้เดี๋ยวผมจะให้พี่เฝ้าพี่ซ่าเนี่ย นอนนั่งพักไปก่อนเดี๋ยวผมจะเป็นคนนั่งเฝ้าเองไม่รู้ว่าผมจะนอนหลับหรือเปล่าเพราะว่าหมีควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากๆผมเองผมไม่กล้ายิงเลยถ้ามีปืนเนี่ยเพราะมันเอาเราถึงตายแน่ โอ้โหพี่ เอางี้เดี๋ยวพี่นอนพักไปก่อนโอเคไหม
โอเค
เอางี้พี่เพื่อนเดี๋ยวผมจะนั่งเฝ้าพี่ซ่าสักแป๊บหนึ่งนะครับถ้ามันกลับมาอีกนะเดี๋ยวผมจะคอยเปิดกล้องแล้วเรียกพี่นะ โอเคไหมพี่
ได้ได้
พี่ เดี๋ยวพี่นอนก่อนเลยนะ โอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวผมจะนั่งเฝ้าเอง มีดผมไว้ไม่ห่างตัว จับถนัดมือเลย นะ ผมจะคอยนั่งสังเกตการอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนๆเพราะว่าเราเจอกับอะไรเราก็ไม่รู้นะหรือว่ามันอาจจะมีสัตว์ดุร้ายกว่านี้มาก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้หมีเนี่ยมันมากินมะม่วงอ่ะอันนี้แน่นอนนะแต่ต่อไปไม่รู้จะเจอกับอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตสถานการณ์เนี่ยให้รับชมเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไงผมขออนุญาต นั่งแบบ นั่งเงียบๆก่อนนะครับเพราะว่าหมีควายเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบนะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะเอางี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งเฝ้าก่อนนะครับ ตอนนี้นะคือง่วงนอนจะจัดผมบอกเลย นะเพราะตอนนี้นะ เป็นเวลาตีสี่แล้ว แต่ว่าผมเองผมนอนไม่หลับผมก็เลยไม่ได้ปลุกพิซซ่าเลยพิซซ่าก็จะนอนหลับอยู่ข้างผม แล้วตั้งแต่มันเดินลงไปเนี่ยมันไม่ขึ้นมาอีกเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน นะ เนี่ยมีเสียงพวกแมลงเนี่ยยังมีเสียงแบบ เดี๋ยวพิซซ่าเถอะนะครับ โอเคพี่เพื่อนถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้รับชมเรื่อยๆนะเพราะตอนนี้เนี่ย ง่วงนอนมากๆผมเองก็นอนไม่หลับผมให้พิซซ่านอนหลับอยู่นะครับพอมี ดูดิเมื่อคืนเนี่ยช่วงประมาณเที่ยงคืนได้มั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยมันอาละวาดอยู่แถวนี้ นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ว่าไอ้ที่มันเดินลงไปเนี่ยมันไม่ขึ้นมาอีกเลยเพื่อนๆโอเคครับยังไงนะผมขออนุญาตนั่งเงียบๆก่อน เดี๋ยวจะคอยอัปเดตเป็นระยะระยะ
ก็ได้หลับไปงีบนึง
ตอนนี้เนี่ยพิซซ่าก็ตื่นแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เองก็เป็นเวลาตีห้าแล้วฟ้าเริ่มจะสว่างแล้วเห็น
ผมก็ได้หลับไปงีบนึงแล้วครับพี่นะน้องเบิร์ดนอนไม่หลับทั้งคืนนี่เอง
เห็นไหมครับเพื่อนๆหมาเรายังหมา นอนไม่หลับเลยพี่เอ้ยเป็นห่วง กลัวด้วยถ้าหลับไปเนี่ย กลัวผมหลับลึกขึ้นมาทำไงอ่ะ เพราะว่าตอนนี้หมาเรายังไม่กลับมาเลยมันเห่าอยู่ด้านล่าง
เออ
นะ
เออ
ไม่รู้เห่าอะไรทั้งคืนเลยเพื่อนๆผมเองก็นอนไม่หลับ ระแวงนะครับ เนี่ย พิซซ่าเองก็นอนไม่เอ้ยพิซซ่าเองก็เพิ่งตื่น นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเจอกับหมีเนี่ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะ ขนาดคนนายพรานมีปืนยังไม่กล้ายิงมันเลยนะ เออ ตกใจหมดไม่คิดว่าจะเจอ นะครับพี่เพื่อน
ใช่ใช่
โอเคครับเพื่อนๆยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามเช้าครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตีห้าแล้วนะครับยังไงเราไว้เจอกันตอนเช้าทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะ
ครับ ใกล้จะสว่างแล้วอดทนเอาแป๊บเดียว
เออใกล้จะสว่างแล้วเหมือนกัน นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีทุกๆท่านในยามเช้านะ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย นะครับ ไม่กล้านอน เพราะว่าเมื่อคืนนะเจอกับสัตว์ดุร้ายนะ เหมือนจะเป็นหมีควายนะครับ เหมือนมันจะมาหากินมะม่วงบอกไม่รู้
เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมันมีเสียงเดินย่ำ
ง่วงนอนมากๆพี่เพื่อน
ป่า ใช่ครับ
อ๋อ
น่าจะไปกินหา หากินอะไรพวกมะม่วงป่ามะม่วงสุกนะ
ไม่กล้านอนนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยประวัติหมีควายไม่ใช่เล่นๆนะครับ
อืม
โอ้โหถ้ามันตบคนแต่ละทีเนี่ย หนักนะเพื่อนๆ แล้วเมื่อกี้เนี่ยยามตอนประมาณสักหกโมงนะครับได้ยินเสียงเหมือนเสียงกระรอกร้องอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวพวกอีกสักพักนะพวกผมเนี่ยต้องลงจากห้างแล้วนะครับเพราะว่าต้องกลับไปนอนพักก่อน เพราะเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้นอนเลย
ครับ
ผัดกันนั่งเฝ้ากัน นะแต่ว่าผมนอนไม่หลับต่อให้พี่เฝ้าถึงต่อให้พี่ซ่าเนี่ยได้เวลานั่งเฝ้าผมผมนอนไม่หลับนะเพราะว่าอันตรายจริงๆ
อือฮึ ผมก็ได้งีบไปนิดนึง
สัตว์หมีควายพวกนี้ นะครับผมเนี่ยโหไม่ไหวเลยเพื่อนๆนะเดี๋ยวต้องมีแรงเดินไปบอกก็ไม่รู้ไกลเหมือนกันอ๋อ ก็โอเคครับเพื่อนๆยังไงนะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคลิปนี้นี่คือสุดยอดจริงๆอดหลับทั้งคืนเราต้อง เดินขึ้นมาเนี่ยคือเหนื่อยมากๆนะครับโอเคครับเพื่อนๆยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยขออนุญาตเดินลงจากห้างก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอ๋อ
ใช่ เดินหลายชั่วโมง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพวกผมต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตกลับไปนอนพักก่อน ไม่ไหวจริงๆ
อืม
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าก่อนที่เราจะลงจากห้างนะครับ ซึ่งเมื่อคืนเราเจอมันเดินเพ่นพ่าน อยู่บริเวณด้านนู้นนะครับเหมือนมันจะเดินกลับมาหากินเหมือนมันจะ พยายามจะขึ้นนะแต่เหมือนมันเจอเรานะครับเพื่อนๆแล้วมันก็ไม่กล้าขึ้นมานะครับแล้วมันก็เลยปีนขึ้นกิ่งนู่นนะครับก็นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้านะครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าพวกผมขออนุญาตเดินลงจากห้างก่อนนะครับบ๊ายบายครับ